สวัสดีครับ ผมเน PerforHealth สอนฮาร์โมนิก้าเข้าใจโคตรง่าย วันนี้ผมจะมาแนะนำ 6 เทคนิคที่จะทำให้เพื่อนๆเป่าฮาร์โมนิก้าได้แม่นยำขึ้น เปลี่ยนช่องได้แม่นยำขึ้น โอเค ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นผมลงคลิปวิดีโอน้อยหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปวิดีโอ เพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่นะครับ จะต้องเคลียร์งานเคลียร์ ที่อยู่ที่นี่นะครับ เพื่อจะขนของไปที่อยู่ใหม่นะครับ โอเค มาเรียนรู้ 6 เทคนิคที่ผมศึกษามาด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูกมาด้วยตัวเองนะครับ คือผมคัดกรองมาแล้ว แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องไปศึกษาหา เยอะแยะมากมายนะครับผม เทคนิคที่1นะครับ ก็คือเทคนิคการกะระยะนิ้ว โอเค มาที่การจับเพื่อกะระยะนิ้ว ในหนังสือหลายๆเล่มบอกว่าเราควรจะจับฮาร์โมนิก้าที่ให้ปลายนิ้วไปอยู่ที่ช่องที่ 5 ใช่ไหมครับ แต่บางคนนิ้วยาว ถ้าอยู่ที่ช่องที่ 5 มันจะมีช่องว่างตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีช่องว่างเนี่ย นิ้วลอดได้ ถ้าเรามีช่องว่างตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเป่าช่องที่ 1 หรือช่องที่ 2 เนี่ย ฮาร์โมนิก้ามันจะหมุนอย่างนี้ มันจะทำให้เราเป่าผิดช่องได้ ฉะนั้นให้เราเมื่อมันเป็นช่องอย่างนี้ให้เราเลื่อนเข้าไป ให้มันชิดกับนิ้วเรานะครับ แล้วเราดูว่าตรงปลายนิ้วเราเนี่ย มันอยู่ที่ช่องที่เท่าไหร่นะครับ เหมือนของผมปลายนิ้วอยู่ที่ช่องที่4นะครับ ของเพื่อนๆอยู่ที่ช่องที่เท่าไหร่กันครับ โอเค บางคนอาจจะอยู่ที่ช่องที่ 3 บางคนอาจจะอยู่ที่ช่องที่5นะครับ แต่ของผมอยู่ที่ช่องที่ 4 ให้เราลองเป่าไปที่ช่องที่ปลายนิ้วอยู่ตรงนั้น เราจะสังเกตได้ว่าริมฝีปากของเราเนี่ย มันจะมาแตะกับปลายนิ้วของเรานะครับเหมือนของผมอยู่ที่ช่องที่ 4 ริมฝีปากเราต้องแตะที่ปลายนิ้ว ผมหลับตาเป่า ให้ปากอยู่ที่ปลายนิ้ว มันก็จะตรงกับช่องที่ 4 ทีนี้เวลาเรากะระยะมันก็จะง่ายใช่ไหมครับ เมื่อช่องที่ 4 อยู่ที่ปลายนิ้ว ขยับไปทางขวานิดนึงมันก็ต้องเป็นช่องที่ 5 ขยับไปอีกนิดนึงก็ต้องเป็นช่องที่ 6 มันก็จะง่ายต่อการกะระยะด้วยนิ้วของเรานะครับ เทคนิคที่2นะครับ ก็คือ เลือกเพลงสั้นๆนะครับ เริ่มจากเลือกเพลงสั้นๆก่อน เพลงสั้นๆมันใช้เวลาในการฝึกไม่นานมาก มันจะทำให้เราไม่ท้อนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเพลงที่มีความยาวมากขึ้นนะครับ เพลงสั้นๆ เพลงแบบฝึกหัดผมก็ได้ทำไว้ในช่องของผมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง นูมาลีมีลูกแมวเมียว หรือว่าเพลง แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา หรือว่า Happy Birthday นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ เป็นเพลงสั้นๆ แล้วก็ ช่องมันไม่กระโดดด้วย โอเค มาถึงเทคนิคที่ 3 ก็คือ เลือกเพลงที่ช่องไม่กระโดดนั่นเอง อย่างเช่น มีแค่เป่าดูดเป่าดูดอยู่ที่ช่องที่4กับช่องที่5แค่นั้นเอง เห็นไหม4 5ก็คือช่องมันติดกันแต่ถ้าสมมติ6แล้วไป8ก็คือมันข้าม7ไปอย่างเงี้ยเรียกว่าช่องกระโดดมันจะยากต่อการกะช่อง ขนาดผมยังเกือบผิดเลยนะถ้าเกิดช่องมันกระโดดเนี่ยมันก็จะกะยากขึ้นนั่นเองนะครับมันก็จะเรียกว่าไง ลมมันจะเผลอหลุดไปช่องตรงกลางอ่ะช่องก่อนที่เราจะถึงช่องนั้นนะครับ เทคนิคที่3ก็คือ ฝึกเป่าต่อช่วงที่เรา พลาดบ่อยๆอย่างเช่น มันพลาดเราก็ฝึกตรงนี้ซ้ำๆ ช้าๆแล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วค่อยๆเพิ่มความเร็วไปฝึกซ้ำไปเลย10รอบ20รอบไอ้ตรงที่เราเป่าผิดนะครับ เทคนิคที่5เป่าผิดเริ่มใหม่สมมติ กลับไปเป่าใหม่เลย เป่าจนกว่าจะถูกนะครับแล้วก็เราก็ตั้งเป้าหมายไว้อย่างเช่นเราจะเป่าให้มันถูกต่อเนื่องกัน5ครั้งแล้วค่อยไปท่อนต่อไปประมาณนี้นะแล้วเราก็จะเป่าได้คล่องขึ้น เทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่6ไม่เปลี่ยนเพลงฝึกบ่อยเกินไปสมมุติว่าเราเลือกฝึกเพลงนี้เราก็จะต้องฝึกเพลงนี้ให้มันเสร็จเลยถ้าเราแบบฝึกไปได้ครึ่งเพลงแล้วอ้าวเบื่อเพลงนี้แล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนเพลงต่อไปเราก็จะเป่าไม่จบสักเพลงแล้วมันก็จะทำให้เราท้อแล้วก็ล้มเลิกการฝึก Harmonica ไปนั่นเองครับ โอเค6เทคนิคนี้ก็ลองนำไปฝึกดูนะครับผมก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆให้บ่อยที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับเพราะว่าผมก็ต้องเคลียร์งานเคลียร์ห้องเคลียร์อะไรต่างๆช่วงนี้เป็นช่วงการขนของของผมเยอะมากเลยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายเรื่องดนตรีเสื้อผ้าอะไรโหเยอะมากปวดหัวเลยนะถ้ายังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ